สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์ข่าวท้องถิ่นจังหวัดกระบี่นำท่านมาที่หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ โดยนักศึกษากสปปจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครศรีธรรมราช คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ทำกิจกรรม โครงการ รปศสู่ชุมชน ตอนพัฒนาชายหาดส่งเสริมการท่องเที่ยว รูปแบบประชาธิปไตย และสานฝันปันน้ำใจ ให้น้องเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในรายวิชาของหลักสูตร
สวัสดีครับ ผมวรรณชัยพรหมา นักศึกษามหามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วันนี้มาทำกิจกรรมรปศสู่ชุมชนตอนพัฒนาชายหาดส่งเสริมการท่องเที่ยว ในรูปแบบประชาธิปไตย สานขวัญปันใจให้น้องณอ่าวนางจังหวัดกระบี่
ครับสวัสดีครับผมเป็นนักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์หรือรปศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ให้ทางด้านความรู้และก็การพัฒนาร่วมกับชุมชนคือจะมีนักศึกษาออกโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับการให้ความรู้รวมทั้งถึงหลักประชาธิปไตยในการร่วมกันพัฒนาการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็วันนี้ก็มาลงจัดกิจกรรมสู่ชุมชนด้วยการเผยเผยแพร่หลักการประชาธิปไตยกับการท่องเที่ยวนะครับและก็ร่วมพัฒนาชายหาด นพรัตน์ธาราอำเภอเมืองกระบี่นะครับมีใครมีความสนใจนะครับขอเรียนเชิญนะครับรัฐประศาสนศาสตร์นครศรีธรรมราชมราชภัฏนครศรีธรรมราชมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรด้านสถานที่และก็พร้อมที่จะให้ความรู้นะครับ